ไผ่เป็นต้นไม้มหัศจรรย์ ถึงจะโดนลมฝนพายุแค่ไหน ต้นไผ่ก็ยังยืนต้นอยู่ได้ ทั้งที่ไผ่เองนั้นเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ไม่มีรากแก้ว มีแต่รากฝอยสั้นๆ แล้วอะไรทำให้ไผ่ยังคงยืนต้นได้ในท่ามกลางพายุฝน นั่นก็คือ รากของไผ่ที่ถึงแม้จะเป็นแค่รากฝอย แต่ไผ่นั้นไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเพียงลำพัง รากฝอยของไผ่แต่ละต้น ถักทอสานใย สานกันเป็นกอไผ่ขนาดใหญ่ และต้นไผ่เองก็มีสมบัติพิเศษ คือลำต้นลู่ตามทิศทางลมเสมอ แล้วมนุษย์ล่ะ คนที่มีสติปัญญา ลองนำไปไตร่ตรองเรื่องของไผ่ดู แล้วนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้หรือไม่